น่าจะเป็นผมนะ <laughs> ที่อายุน้อยสุดสำหรับการเป็นประธานสโมสรฟุตบอล ผมเฟอร์วันธรรมนูญจันทร์สุวรรณครับประธานสโมสรฟุตบอลสุพรรณบุรี FC เลือดสุพรรณเนี่ยเป็นคำที่ค่อนข้างบ่งบอกละกันถึงคนจังหวัดสุพรรณบุรี FC ครับไม่ว่าคนคนนั้นจะอยู่จังหวัดไหนหรืออยู่ที่ไหนครับแต่ว่าคำว่าเลือดสุพรรณเหมือนเป็นคำที่ เชื่อมความสัมพันธ์ละกันระหว่างคนสุพรรณบุรีด้วยกันแล้วก็บ่งบอกถึงตัวตนคนสุพรรณบุรีครับที่เป็นพี่น้องกันอยู่ด้วยกันมาไหนไปไหนด้วยกัน เห็นได้ชัดว่าตอนนี้สุพรรณบุรี FC เนี่ยไม่ได้มีสตาร์หรือว่าไม่ได้มีใครที่โดดเด่นมากนักก็คือใช้ทุกคนเป็นทีมเวิร์กแล้วก็ไปด้วยกัน ความท้าทายอย่างแรกเลยคือจากปีก่อนๆเราก็อยู่ Thailand Premier League Division 1 มาก็เกือบ10 ปี แต่ว่าปีนี้พอได้รับไม้ต่อเนี่ยมา คุมทีมตอนช่วงอยู่ Division 2 ก็มีหลายๆอย่างที่ถูกลดทอนลงไปเยอะไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์ จำนวนคนดูหรือว่าอะไรต่างๆก็มีการเปลี่ยนแปลงลดลงไปอย่างเยอะแต่ก็ ถือว่าเป็นความท้าทายและความสนุกอย่างหนึ่งที่จะทำทีมกลับมาให้อยู่จุดสูงสุดอีกครั้งการเปลี่ยนแปลงไปสำหรับปีนี้ก็ถือว่าเป็นก้าวที่ดีแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเหมือนกันที่ได้เริ่มต้นจากดิวิชั่น2แล้วก็ค่อยๆไต่ไปเลยความที่เป็นคนรุ่นใหม่ก็อาจจะคุ้นเคยกับ โลกปัจจุบันนะครับที่มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมีการบริหารทีมฟุตบอล จากต่างประเทศหลายๆทีมที่มาเป็นตัวอย่างให้เราได้การมีคนรุ่นใหม่เนี่ยก็คือจะมีการตัดสินใจอะไรที่มันจะแปลกไปจากเดิมซึ่ง ก็จะส่งผลดีและไม่ดีในอนาคตก็เดี๋ยวต้องรู้กันแต่ว่าพอได้มีอะไรใหม่ๆแล้วเนี่ยมันทำให้ทีมฟุตบอลเนี่ยเปลี่ยนไปแน่นอนไม่แบบว่าเหมือนเก่าพอมาบริหารจากคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยคือทีมงานก็เป็นคนรุ่นใหม่สตาฟโค้ชหรือว่านักบอลเนี่ยก็เป็นคนรุ่นใหม่เลยก็คือ จะได้พละกำลังได้แรงได้ความคิดได้การวิเคราะห์อะไรใหม่ๆเยอะพอสมควร เด็กในท้องถิ่นและการเด็กในจังหวัดจะได้รับโอกาสในการเป็น นักกีฬาอย่างเช่นอาถ้าฟุตบอลก็คือเด็กทุกคนจะได้มีโอกาสคือเราก็มี Academy มีการส่งนักฟุตบอลไปแข่งระดับที่สูงขึ้นคือ เด็กก็จะได้รับโอกาสที่เวลา ที่จะพัฒนาต้องมีคู่แข่งที่เก่งพอสมควรซึ่งมันจะพัฒนาไปด้วยกันทั้งยอดพอเรามีแกนกลางแล้วเนี่ยว่าการแข่งมันระดับประเทศนะเด็กก็ต้องพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆเป็นนักกีฬา ที่มีความสามารถยิ่งขึ้นต้องพยายามคือพอไปแข่งกับเขาว่าถ้าเกิดเจอทีมที่แข่งขึ้นมาเนี่ยต้องพยายามมากขึ้นซึ่ง เป็นการวางรากฐานให้เด็กในจังหวัดละกันที่จะเติบโตไปเป็นนักกีฬาและสร้างอาชีพให้เขาได้ คืออย่างที่รู้ก็คือนักบอลหลายๆคนเนี่ยคือ เงินเดือนก็สูงพอสมควร ซึ่งถ้าเกิดเขาเป็นคนที่ได้ผ่านการตั้งแต่ Academy จนขึ้นมาถึงเป็นนักฟุตบอลอาชีพเนี่ย ก็จะได้รับ เงินหรือค่าแรงอะไรเงี้ยก็จะสูงขึ้นพอสมควร ถ้าเทียบกับ ในเรทปกติ ซึ่งพอมาด้านนี้เนี่ยจะต่อยอดพอจบนักจากการเป็นนักฟุตบอลไปก็จะมีต่อยอดไปได้หลายส่วน ซึ่งเป็นก้าวแรกของเด็กในจังหวัดที่ได้ต่อยอด ไม่ใช่แค่ฟุตบอลมีหลาย ๆ กีฬาที่จังหวัดสุพรรณบุรีเราสนับสนุน ทั้งตะกร้อบาส หรือว่าหลาย ๆ กีฬา ซึ่งถ้าดูในโรงเรียนกีฬาก็จะมีหลายกีฬามีว่ายน้ำมีอะไรเต็มไปหมดเลย ซึ่งต่อยอดให้ทั้งคนในจังหวัดไปสู่ระดับประเทศ ซึ่งก็จะได้ ค่าตอบแทนสูงพอสมควรเป็นการสร้างงานอย่างหนึ่ง ท้องถิ่นนิยมก็คือการที่ให้คนในจังหวัดรักในสิ่งที่ตัวเองมีเนาะคือก็แน่นอนอยู่แล้วว่าทีมจังหวัดเนี่ยคือ เราก็ต้องเชียร์จังหวัดที่ตัวเองเป็นบ้านเกิดของเรา คือพอเป็นจังหวัดที่มันขึ้นชื่อด้วยจังหวัดของตัวเองเนี่ย ทุกคนก็อยากจะเชียร์แหละไม่ว่าคุณจะอยู่อำเภอไหนมีกี่สิบอำเภออย่างเงี้ยแต่พอมันเป็นสุพรรณทุกคนก็ร่วมใจกันมาเชียร์ทีมทีมเดียว จากที่เราทำปีนี้ปีแรกนะครับก็เริ่มสนใจจะสร้างตั้งแต่เด็กเลย ก็คือตั้งแต่เด็กอายุ10ขวบ12จนขึ้นมาจนถึงเด็กโตถึง18ก็มีการพัฒนา ถ้าเป็นของเราก็จะเป็นของนักกีฬาคือ จะสนับสนุนการเป็นนักกีฬาให้เด็กที่จะเติบโตขึ้นมา ซึ่งพอเป็นนักกีฬาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เด็กคนนั้นคนเดียวแต่ว่าจะเป็นหลายๆคนคือพอสมมติลูกคุณมาเล่นฟุตบอลใช่ไหมก็จะมีพ่อแม่พี่น้องญาติมาเชียร์ ทีเนี้ยก็จะเริ่มขยายไปเรื่อยๆ ก็จะไม่ใช่แค่แบบมาเชียร์ลูกละทีนี้ก็จะมี ธุรกิจอะไรมากมายที่จะเกิดขึ้นในวันแข่งเช่นมีร้านอาหารมาขายเป็นของคนนู้นคนนี้เขาก็จะเข้ามามันจะจากการเตะฟุตบอลแค่แมตช์เดียวกลายเป็นศูนย์รวมเป็นสังคมที่จังหวัดสุพรรณได้เกิดมา ในเดือนเดือนนึงอาจจะเจอเพื่อนด้วยกัน2ครั้งได้มาดูลูกเพื่อนเล่นหรือแม้จะเป็นลูกของเราได้มาเตะฟุตบอลได้มาอยู่ในจังหวัดได้มาเจอได้มากินข้าวได้มาทำอะไรด้วยกันนี่ก็จะเป็น สิ่งที่ดีสำหรับการที่ สร้างความเข้มแข็งของคำว่าเลือดสุพรรณให้แน่นยิ่งขึ้น ถ้า คนรุ่นใหม่ก็จะมีแนวคิดใหม่ๆใช่ไหมแต่ว่า มันก็จะมีเขาเรียกว่าประสบการณ์ละกันจากคนรุ่นก่อนด้วยซึ่งพอมาผสมระหว่างคนรุ่นก่อนที่มีประสบการณ์กับคนรุ่นใหม่ที่มีความคิดใหม่ๆเนี่ย ผมว่ามันจะเป็นการพัฒนาของฟุตบอลในอนาคตได้พอสมควร ทั้งในระดับภูมิภาคจนถึงระดับชาติซึ่งตอนนี้เราก็จะได้เห็นหลายๆ อาจจะมีโค้ชรุ่นใหม่นักฟุตบอลรุ่นใหม่ผู้จัดการทีมรุ่นใหม่คือตอนนี้อาจจะเป็นแบบว่าช่วงเปลี่ยนถ่ายซึ่งจะทำให้ เหมือนแบบเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับในอนาคตที่จะมีคนรุ่นใหม่มีความคิดใหม่ๆบวกกับประสบการณ์จากก่อนๆที่เห็นมารวมถึง โซเชียลมีเดียที่ตอนนี้มีการเก็บข้อมูลหาข้อมูลอะไรเงี้ยได้เยอะพอสมควรซึ่ง จุดเด่นที่คนรุ่นใหม่จะเอามาทำคือเอาข้อมูลพวกนั้นมาพัฒนาต่อยอดเพื่ออนาคตได้ เป็นครั้งแรกเนาะที่ผมได้มาทำงานแต่ก็เห็นอะไรหลายอย่าง คือทั้งแฟนบอลทั้งทีมงานทั้งอะไรเงี้ยคือทุกคนก็ผลักดันทีมจนมาถึงขนาดนี้ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆแล้วก็อยากให้แฟนบอล สุพรรณหรือว่าอาจจะไม่ใช่คนสุพรรณแต่ว่ามาเป็นเลือดสุพรรณได้เหมือนกันก็มาเชียร์ทีมสุพรรณแล้วก็ปีหน้าหวังว่าจะเจอกันในดิวิชั่น 1 Thailand Premier League